ดาราการ์ตูน วันนี้พี่โตจะมาโชว์ร้อง โชว์เล่น แถมพากย์การ์ตูนครั้งแรกในชีวิตอีกด้วย โอ้โห กว่าจะเก่งขั้นเทพ ต้องซ้อมหนักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม UHT รสช็อกโกแลตมอลตราไมโล XTB สวัสดีครับต่อยหอยณช่อง 3 กลับมาเวลาเดิมบ่าย 3:55 นาทีในวาไรตี้การ์ตูนเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทย ที่จะมีพี่ๆดาราและศิลปินดังๆ มาแปลงกายเป็นการ์ตูนนะครับ และสำหรับพี่ชายต่อยหอยคนนี้ นี่จะเป็นการพากย์การ์ตูนครั้งแรกในชีวิตของพี่เขาเลยละก็พี่เขาไม่ใช่นักแสดงนะสิครับ แต่เป็นนักร้องนักเปียโนระดับเทพของเมืองไทยเลย ฝีมือจะเทพแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ได้ฟังกันสดๆแน่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โต
สวัสดีครับต่อยหอย เคยเห็นแต่ในทีวีนะครับ ตัวจริงก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
นักร้องนี่เขาปากหวานกันทุกคนหรือเปล่าครับ
อันนี้พูดจริงๆ อันนี้พูดจริงๆ
ได้ข่าวว่าช่วงนี้พี่โตต้องบินไปประเทศไต้หวันบ่อยๆ บอกน้องหน่อยสิครับว่าไปทำอะไรบ้างอะ
ช่วงนี้แหละครับ ช่วงนี้ก็บินไปทำงานนะครับ แล้วก็ไปเรียนภาษาด้วยทำงานด้วย และในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ เพื่อกลับมาทำอัลบั้มในเมืองไทยครับ
สุดยอดไปเลยครับพี่โต และปกติแฟนคลับเขาจะติดต่อพี่โตได้ทางไหนบ้างล่ะครับ
อยากติดต่อกับผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้นะครับที่ www.tosaksit.com หรือว่าเข้าไปใน Facebook ของพี่ก็ได้นะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดพี่ว่างๆพี่ก็จะเข้าไปตอบครับผม
งั้นต้องคุยกับน้องด้วยนะครับ
ก็ถ้าต่อยหอยว่างต่อยหอยก็เข้าไปโพสต์กันนะครับ เดี๋ยวพี่เข้าไปตอบ
ไหนๆวันนี้ก็มาทั้งทีแล้วต้องร้องเพลงกับเล่นเปียโนให้น้องและคุณผู้ชมได้ฟังด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับผมให้พี่ไปเล่นเปียโนในโลกแห่งการ์ตูนก็ได้นะครับ
ฮะเอาจริงเหรอครับ
เอาจริงสิครับ
อุ้ยถ้างั้นปิดตากันเลยดีกว่าครับ เติบโตเป็นโต
เก็บเพลงนี้ไว้ตรงที่เล็กๆในใจ เก็บให้นานๆอย่าให้จางลบเลือนไป เมื่อเธอเหงา ไม่เหลือใคร โปรดรู้ว่าเธอนั้นยังมีฉัน อยู่ตรงนั้นเสมอตรงที่เล็กๆในใจ ความห่างไกลไม่มีความหมายใดๆแค่เอามือขวา แนบอกซ้ายได้ยินไหม นี่คือเพลงของหัวใจ ของเรา ไปก่อนนะครับ
กลับมาเร็วๆนะคะพี่โต ซื้อของมาฝากก็ด้วยนะคะอุ้ยนี่ตัวเธอ พี่โตเขาไปทำงานนะยะไม่ได้ไปช้อปปิ้ง <laughs> แต่ตัวเขาขอข้าวหลามกับขนมหม้อแกงก็พอนะคะ <laughs> อีไปไต้หวันนะไม่ได้ไปเพชรบุรีทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ เอ้าพวกเรารักใคร พี่โต พวกเรารอใคร พี่โต พวกเราเป็นใคร อ้าวตัวเธอยังไม่รู้เลย และตัวเขาจะรู้ไหมเนี่ย ไม่ใช่ หมายถึงเราเป็นแฟนคลับพี่โต
หุยโอ้ยหนาวกว่าที่คิดอีกแฮะแล้วเราจะไปทางไหนดีล่ะเนี่ย不好意思
ไอ้ตีเนี่ยมันพูดอะไรของมังวะอัวฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
แท็กซี่ก็ไม่มีด้วยเอาไงดีอะเราอ๋อรถเมล์ดีกว่าได้นั่งชมวิวไปในตัวด้วยโอ้โหบ้านเมืองเขาเจริญน่าดูเลยนะตำนำตาดาตาดาดาใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้จดบันทึกไว้ในสมองละได้นั่งรถเมล์ชมวิวแถมยังได้ทำนองเพลงใหม่อีกคุ้มจริงๆเลย
ไอ้ตีน้อยนี่มันจะลงฝ่ายไหนเนี่ยนี่มันโอล็อกเมแล้วนะ
เฮ้ย คนหายไปไหนกันหมดล่ะเฮ้ยมีแต่รถเมล์โถเอ้ยมัวแต่มองวิวเพลินนี่นั่งเลยมาถึงอู่รถเลยเหรอเนี่ยเอาไงต่อล่ะเนี่ย คนให้ถามทางก็ไม่มีหนาวก็หนาวโหยลมแรงมากเลยโอ้ยเบอร์ก็หายงานเข้าแล้วโตยโอ้ย ตัวก็จะปลิวแล้วหาที่หลบก่อนดีกว่า น่ากินจังเลยนี่ขนาดเราเรียนภาษาจีนมาแล้วนะเนี่ย เห็นแล้วยังมึนเลยเอาไงดีเอาไงดี จิ้มสั่งเลยแล้วกัน不好意思我要一个鸡饭
ไอ้ยาพูดอะไรของมังวะฟังไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยอ่ะ
จีภาษาจีนก็แปลว่าไก่นี่หรือว่าสำเนียงน้องไม่ดีหว่าเอางี้แล้วกัน我要鸡 egg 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 egg
โอ้ รู้เลี้ยวว่ะ อะไรเลี้ยวอ่ะอะไรเลี้ยวอ่ะชิคเก่งชิคเก่งอ่ะกระตักกระตัก
ฮะสั่งข้าวมันไก่ได้แต่ไก่มาแค่เนี้ย เอาข้าวด้วยเอาข้าวด้วยอ่ะเนี่ยที่กินอย่างเงี้ยที่กินอย่างเงี้ย
ผูกนี้ตั้งแต่ทีแรกก็รู้เรื่องเลี้ยวนะพูดแล้วนะอาเตีย
เฮ้ออาหารมื้อแรกในไต้หวันตกถึงท้องแล้วมีแรงเดินต่อในเรา เฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
หนาวโอ้ยพี่โตเคยไปเที่ยวเมืองนอกไกลๆคนเดียวแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่เคยเลยครับผมนี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่ไป อยู่คนเดียวที่เมืองนอกคนเดียวครับผม
โอ้ยแต่มันเหงานะทำอะไรก็ต้องทำคนเดียวอ่ะ
แต่ก็โอเคนะครับเมื่อถ้าต่อยหอยไปนะถ้าเราปรับตัวได้แล้วทุกอย่างก็จะดีเองนะครับต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึง
เฮ้ยแต่ตอนเนี้ยต่อยหอยอยากซื้อเสื้อกับตั๋วเครื่องบินกลับเมืองไทยแล้วอ่ะหนาวจนทนไม่ไหวแล้วครับพี่โต
หนาวเหมือนกันครับงั้นเราไปหลบกันก่อนดีกว่าปะ
อุ้ยดีเลยครับ
บรรยากาศดีๆแบบนี้ผจญภัยคนเดียวเหงาๆแบบนี้ แต่งเพลงดีๆกลับไปฝากแฟนๆที่เมืองไทยสักเพลงดีกว่า
โอ้โหเพราะสุดๆไปเลยครับพี่โต
ถ้าเราเล่นดนตรีจากหัวใจนะครับผมยังไงก็เพราะครับผมต่อหอยลองดูสิ
ต่อยหอยอยากเก่งเหมือนพี่โตจังเลยครับพี่โตอยากเล่นเปียโนมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ
ไม่เชิงหรอกครับจริงๆคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนบังคับให้เรียนนะครับแล้วก็พอเรียนไปเรียนมาเนี่ยโตขึ้นมาเราก็ชอบและกลายเป็นเราเลือกที่จะเรียนเองครับผม
ทำไมนะท่านถึงอยากให้พี่โตเล่นเปียโนครับ
โอ้ถ้าถามงี้เนี่ยเรื่องยาวมากเลยครับเอาไว้เดี๋ยวพี่พาไปดูไหมว่าตอนเด็กๆเนี่ยเรื่องราวเป็นยังไงแต่ไว้ต้องช่วงหน้านะ
ได้เลยครับงั้นตอนนี้ไปดูเรื่องดีๆที่ต่อยหอยมีมาฝากกันก่อนดีกว่า ช่วงเคล็ดลับเด็กฉลาดและแข็งแรง เฮ้ยคุณหมอบอกว่าเพื่อนต่อยหอยเป็นโรคโลหิตจางแล้วครับ
รู้ไหมว่าโรคโลหิตจางเกิดขึ้นเพราะร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอโดยเฉพาะธาตุเหล็กที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงโดยเลือดจะมีหน้าที่นำออกซิเจนจากปอดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายอีกต่อหนึ่งเราพบธาตุเหล็กได้ในหมูเนื้อแดงอาหารทะเลและเครื่องดื่มที่ให้คุณค่าธาตุเหล็กครับ
ดาราการ์ตูน